ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องเซนเพิร์ Official ครับผมบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับบ่ายสองกว่าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไลฟ์สด แมวล่าครับ
เพื่อให้เฮาหอดจักโมง เพราะว่าได้ข่าวว่าทีมไลฟ์จะย้ายไปหน้าเวทีด้วยใช่ไหม ใช่ เอาเลยบอก แล้วก็เราไปเรื่อยๆก็ได้ เออ
แมวล่ามาแล
ประกาศประชา
้ว
มา
สัมพันธ์ ประกาศประชาสัมพันธ์ไปยัง
ไผ
ฮะ
ไปไหนครับ
เออแม่นไลฟ์สดเอิ้นเขาเลย เอิ้นเขาขายหน้าเขาอยู่ในไลฟ์สด
ประกาศ ประกาศประชาสัมพันธ์
จะจะพาว
เอาเขาตึงๆแล้ว เราเป็นเอเขาสแตท
โอเค
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยแดดบ่มีก็จะมันอยากเอิ้นแต่น้ำเขาล่ะเด้อ
เออ
เออ
มันผู้ชายลูกลูกมันผู้ชายได้บ่
เออ
เขาเป็นเล็กน้อยจะไปเบา
โอ้
เอาขอสัญญาณมา
แต่แต่
ท่านผู้มีพระกล่าว เอาไปเนี่ยจ้ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ขณะนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแมวล่า ตอนนี้
ทำ
<laughs> ตอนนี้มีอยู่สองสามสี่ มีแต่วงวงสอง
เออวงหนึ่งก็มีอยู่
เอาวงเอาแมนอยู่ตี
มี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 อยู่มีอยู่
ข้อยก็สับสนว่าข้อยอยู่วงใดอยู่ตอนนี้
เออ
พี่นนท์มาพี่นนท์มา
พี่แม็กกี้อยู่วงไหนค่ะ
อยู่กูวง
เป็นไรข้างล่าง
ส่วนมากจะอยู่วงไฮโล
เราสองครับ เอาประกาศให้มาแล้วเอาโอเคประกาศใส่ได้สดเลยเนาะ
ไปไป ไปถ่ายไปถ่าย มันมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ โอ๊ย ใคร นอนเหรอ
เทคนิคการถ่ายครับ
นายอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้
อันนี้เขามาเองนะ ผมนั่งเขาก็มา
ไปใส่โซ่อยู่ติ
บ่บ่ใส่แต่ว่าใส่อั่น
ใส่ปลอกคอ
ปลอกคอไว้
อืม
ปลอกอย่างเงี้ยแหละ
น่ากินแล้ว
เพราะว่า
ลูกบอลล่างใช่ปะ
อยู่ข้างบนพุ่นน่ะ
บ่
นี่ครับ
หลับแล้วครับ
ก็เลยถ่ายไม่ได้ครับ
ให้นางนอน
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ
อืม
ความพยายามของพี่สองนะครับ
เอา เดี๋ยว
แต่ก็ไม่เห็นนะครับ ว่ามันได้ภาพยังไงก็ไม่รู้ครับ
ได้อยู่
ผมมานั่งแล้วก็มานั่ง
ฝนมาแล้ว
ได้
สวัสดีครับผม มืดพ้นมาแล้ว
มืดฝนมาอีกแล้ว โอ้ยแล้วบ่
บรรยากาศนะครับ ไฟถือเพชรมาขึ้นงามงาม
ถึงงามบ่
โอ้ยสวยมากเลย
คนเฮ่เลยยังว่าเปิดที่แรกขึ้นมา
เออ
คนเฮ่เลยป้าเฮ่
ขนลุกไหมโอ้ยสวยมันสวยอ่ะมัน
พ่อใจหลายพ่อใจหลาย
อืม บอด
ฝีมือ
สุด
ฝีมือทีมงานข่อยมันธรรมดาเลย
สุดยอดดีๆยอมต้องยอมรับเลย
ยอมบ่ยอมรับในฝีมือบ่
ต้องยอมรับเลย
ลบคำสบประมาทคนซื่อๆนี่แหละ
อืม
คนว่าสิเฮ็ดบ่ได้
เออ มันสวยมากเลย นี่ชิรอดป่ะนี่ ฮะ
เอา บ่รอดบ่รอด เอาอุ้งอิงว่าบ่ตกบ่ตกอีกแล้ว
แน่น
แน่นอนเนาะตกบ่ยี่สิบสี่แล้วว่าตกบ่
บ่แน่ใจ
ลูกชายจะนอนอยู่
นอนเล่นมันกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนออกมา
อ๋อก็ซ้ำเล็กน้อยแล้ว
มัน แต่ว่ามันซืนเลยเด้
เจ้
แล่นเล่นมาสั่น
ไม่ใส่เดี๋ยวนี้รถบ่
บออยู่ข้างล่างเล่นนั่งเล่นก็คือต่อง มือจะเอาที่นอนมาให้เราอยู่
ที่นอน
ที่นอนในรถอันเก่าคันเห็นไหม อันนุ่มๆเห็นไหม อันที่นอนปิกนิกเห็นไหมเขาบริใส่ เอามาให้หมานอน <laughs> คนนี่แหละที่นอนเนาะ เอ๊ะ ปีนี้บ่มีนี่บ่ พิษ ไฮดรอลิกบ่มีบ่ปีนี้
นี่นี่
อืม ดีครับผม อ่ะสวัสดีพี่ ไปไหน
ทำเวรครับมาทำเวรทำความสะอาดโดมครับ
อ๋อ รอดบ่นี่ รอดบ่ โอ้ โอ้ มันติดติดลมภายนอกจึงเหยียบแห้งๆสุดยอด สุดยอด สุดยอด
รถบ่ค่อยแห้งมาเลย
ว้าสุดยอด ไทยรถแห่อู้ตัวหนังสือสวยมาก เดี๋ยวจะติดข้างหลังอยู่ เต้าแคน อ่า
เออเต้าอาร์มได้ไหม
ขายไม่ออก ไปไปตอนเย็นเจอกัน ไปแล้วเต่าอาร์มไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ